ผมนายอาชาวันนี้ประกอบวงจร ไอ ซี เบอร์ เจ็ดสี่เก้าศูนย์ ตามนี้เลยนะครับ Input เข้าขา สิบสี่ Input บี หนึ่ง ต่อไปยังขา เจ็ด ของ เจ็ดสี่ศูนย์แปด ขา สอง ขา สอง สาม หก เจ็ด สิบ ต่อลงกาว แหล่งจ่ายไฟ ห้า โวลต์ เข้าขา ห้า จากนั้นก็ Input หนึ่ง ต่อไปยัง Input เจ็ดสี่สี่แปด ขา เจ็ด ขา สิบสอง ต่อไปยังขา เจ็ด ขา เก้า ต่อไปยัง หนึ่ง แปด ต่อไป สอง สิบเอ็ด ต่อไป สิบหก ของ เจ็ดสี่สี่แปด นะครับ จากนั้น เจ็ดสี่สี่แปด ขา แปด ก็จะต่อลงกาว ขาที่ สิบหก ก็จะจ่ายไฟ ห้า โวลต์
ห้องนอนสองอย่างนี้
สิบ
ไม่ใช่
ขา สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม จะจ่ายไปยังจอแสดงผล ขา เก้าสิบห้าสิบสี่
เล่นห้องเล็กๆก็เลิก
ต่อไปยังจอแสดงผล
เรียนอยู่
A B C D E F G Common Cathode
สามคน
ต่อลงกาว เราก็จะมาทำการ
ถ้าใครมีสามจะได้ทิ้งของเลย
กดตัว พันสวิตช์กันนะครับ ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ขอบคุณครับ